Yamaha Aerox Alpha สเปคขนาดนี้มาไทยจะทะลุ 100,000 บาทไหม Yamaha Aerox Alpha รถมอเตอร์ไซค์สกูตเตอร์สไตล์สปอร์ตรุ่นใหม่ล่าสุดจากค่ายส้อมเสียง ที่ได้ทำการเปิดตัวออกมาพร้อมสเปคที่จัดเต็ม สมใจคนที่อยากได้รถบ้านคันเล็กที่มีความดุดัน ซึ่งการอัปเกรดหลายอย่างในโฉมนี้ก็ไม่ใช่ของที่ได้มาฟรี เพราะมันมาพร้อมกับค่าตัวที่เพิ่มขึ้นพอสมควรด้วย วันนี้เราเลยขอชวนทุกคนมาวิเคราะห์กัน ว่าค่าตัวของรถรุ่นใหม่ในประเทศไทยควรจะอยู่ที่เท่าไหร่ ซึ่งเราขอบอกไว้ตรงนี้ก่อนเลย ว่ารถรุ่นใหม่จะมีค่าตัวที่แพงขึ้นกว่ารถรุ่นปัจจุบันพอสมควร เนื่องจากอุปกรณ์ติดรถที่ติดตั้งมาให้มากกว่าเดิม ไม่ว่าจะเป็นระบบเบรกด้านหลังแบบดิส ระบบไฟส่องสว่างรอบคันแบบ LED พร้อมแถบไฟ DRL และโคมไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ แต่ว่าในรถรุ่นท็อปอย่างเทอร์โบนั้นก็จะแพงขึ้นไปอีก เนื่องจากมีการเพิ่มหน้าจอแสดงผลแบบสี TFT ที่สามารถเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือได้ โดยมีจุดขายเป็นระบบชามหน้าไฟฟ้า YECVT โดยรถรุ่นใหม่ที่ทำการเปิดตัวในประเทศอินโดนีเซียไปก่อนนั้นจะมีอยู่ด้วยกัน 4 รุ่นย่อย เริ่มตั้งแต่รุ่นมาตรฐานที่ไม่มีแม้แต่ระบบเบรก ABS ถัดมาคือรุ่นที่ทำการติดตั้งระบบเบรก ABS แต่ตัวชูโรงของรถในโฉมนี้ก็คงหนีไม่พ้นรุ่นย่อยเทอร์โบที่จะมีทั้งหน้าจอสีและชามหน้าไฟฟ้า YECVT ตามที่เราว่าไป นอกจากนี้ในอินโดนีเซียยังมีรุ่น Turbo Ultimate ที่ทำการเพิ่มของแต่งเข้าไปอีกเล็กน้อย ซึ่งเราเชื่อว่ารถที่จะเข้ามาจำหน่ายในประเทศไทยจะมีแค่รุ่น ABS และ Turbo ปกติ เนื่องจากระบบป้องกันล้อล็อกนั้นถูกบังคับใช้ให้เป็นอุปกรณ์มาตรฐานสำหรับรถรุ่นใหม่ที่จะจำหน่ายในประเทศไทยหลังจากนี้ ส่วนรุ่นที่มีของแต่งเพิ่มเติมน่าจะเป็นแค่การเพิ่มรุ่นย่อยของฝั่งอินโดนีเซียเองเพียงเท่านั้นถ้าเราย้อนไปดูค่าตัวของรถรุ่นท็อปในเจนเก่าในประเทศอินโดนีเซียนั้นจะถูกตั้งไว้ที่ 32,115,000 รูเปีย โดยมันถูกประกาศค่าตัวสำหรับวางจำหน่ายในประเทศไทยไว้ที่ 83,900 บาท ส่วนรถในเจนใหม่ในรุ่นเทอร์โบนั้นจะมีค่าตัวเพิ่มขึ้นไปพอสมควรอยู่ที่ 39,550,000 รูเปีย ทำให้มีความเป็นไปได้ว่ารถในรุ่นย่อยเทอร์โบอาจจะเปิดตัวในประเทศไทยที่ประมาณ 89,900 บาทซึ่งถือว่าแพงเอาเรื่องเมื่อเทียบกับคู่แข่งที่ใกล้เคียงกัน แต่ก็ต้องไม่ลืมว่าของที่ให้มานั้นก็เยอะไม่แพ้ใครด้วย แต่ในส่วนของค่าตัวรถรุ่นเริ่มต้นที่คนไทยจะได้ใช้นั้นอาจจะบอกยากสักหน่อย เนื่องจากเราไม่มีรุ่นย่อยที่สามารถเทียบกันได้โดยตรงกับฝั่งของอินโดนีเซียในตอนนี้ แต่เราก็เชื่อว่ามันจะแพงขึ้นจากรุ่นเดิมจนไปอยู่ที่ประมาณ 78,000 ถึง 79,000 บาท ส่วนกำหนดการเปิดตัวนั้นก็ต้องรอดูกันต่อไปเนื่องจากรถที่ถูกเปิดตัวมาก่อนอย่าง NMAX Turbo นั้นก็ยังไม่ถูกเผยโฉมในประเทศไทยเลย ทุกคนช่วยบอกเราหน่อยครับว่าถ้า Yamaha Aerox Alpha Turbo รุ่นท็อปเปิดค่าตัวในไทยอยู่ที่ 89,900 บาท พร้อมกับสเปคเท่านี้ คุณคิดว่าคนไทยจะรับได้ไหม
หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ แชร์ และติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของ MotoRival ตามที่เห็นอยู่บนหน้าจอนี้ได้เลย